สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของ Simple S กับ Basic B อีกครั้งนะคะ
เย้
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา Recap 2020 กันค่ะ
ใช่แล้วเย้ปีใหม่แล้ว
เย้ ใช่ค่ะ อย่างแรกก็ต้องสุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคน
ใช่สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ก็ในปี 2020 ซึ่งก็เป็นปีแรกของ YouTube ของเราเหมือนกันเนาะ พวกเราก็ได้ทำทุกอย่างที่บ้าน ไม่ได้แบบว่ามาเจอกันมาอัดอะไรอย่างนี้เลย
ใช
แล้วก็
่
ทุกคนที่เห็นเราทำวิดีโอส่วนมากก็จะอยู่ในทุกที่เป็นประเทศไทย <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ย ก็คือเราอัดมีที่ไหนบ้างนะ ช่วงแรกๆเราอยู่สิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่แล้วเธอก็ไปออสยาวเลย
จากนั้นเราก็อยู่ Perth ยาวๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ติดที่
อืม
Sydney แป๊บนึง <laughs> ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายที่อัดที่ Australia ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ซึ่งเรากลับไทยมาแล้วเนี่ย พวกเราก็นึกว่าจะได้อัดวิดีโอด้วยกันตัวเป็นๆเนาะ แต่ว่า
คือ ถามว่าพวกเราได้เจอกันตัวเป็นๆไหมได้เจอพวกเราได้เจอกันแล้วเว้ยทุกคนเย้
ใช่ได้เจอกันแล้ว
ดีใจจัง
เดี๋ยวเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ที่พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ ตลกดีเหมือนกันเพราะเป็นเพราะโควิดเหมือนกัน
คือ
<laughs> คือจริงๆเรามี plan เยอะมากเนอะ
ใช่ ซึ่งจริงๆตอนแรกพวกเราก็ตั้งใจว่าวันนี้จะมาเจอกัน แล้วก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้ก็เจอกัน
อืม
แล้วก็ <laughs> แน่นอนว่าทุกท่านแล้ว
ไปเรื่อย
ทุกคนก็คงจะต้อง เก็บตัวนะคะ
ๆอืม
ทั้งที่นั้นก็เป็นเรื่องตลกที่มันเป็นแบบนี้ เป็นตลกแบบ
อืม
เจ็บตลกตลกร้าย
ตลกร้าย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
อืม
แต่พวกเราก็คือโชคดีแหละที่ ยังพอที่จะแบบว่าสามารถแบบ enjoy การที่ต้องอยู่บ้านได้บ้าง เพราะว่าเรารู้ว่าแบบ
ใช่ใช่
ในช่วงเวลาแบบนี้มีหลายคนมากๆที่ เฮ้ยจริงๆแล้วเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้จะมาบ่นโควิดหรือว่าอะไรก็จะมาพูดถึง
อืม
channel ของเรากันดีกว่า ก็ในปี
อือฮึ
2020 ที่โควิดฮิตเนี่ย พวกเราก็เป็นบ้าเป็นหลังเนาะ <laughs> อัดวิดีโอเยอะมาก มีวิดีโอในคลังแบบว่ามหาศาล ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าวิดีโอที่พวกเราพูดถึง Code Geass แล้วก็แบบดู Code Geass ไปด้วย แล้วก็แบบ เหมือนมีทั้ง reaction ทั้ง review อะไรอย่างเงี้ย footage ทั้งหมดยาวแบบ 6 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ หรือว่ามี plan ที่พวกเราจะ
อืม
คิดว่าเอ้ยจะแบบว่าพูดถึง Full Metal นู่นนี่นั่น คือเริ่มทำแล้วด้วยวิดีโอ แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยพวกเราก็คงจะไม่ได้ลง พวกเราได้ตัดสินใจว่าพวกเราจะลงวิดีโอทั้งหมด
ใช่
4 วิดีโอที่จะไปตัดจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็พยายามลงให้เสร็จก่อนที่จะครบรอบ 1 ปีของ channel เรา
อืม ก็วิดีโอสี่วิดีโอนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอันแรกเลยนะก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับที่พวกเราได้ดูหนังเรื่อง VRX เนอะซึ่งเป็น
ใช่
ภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติของวง X Japan โดยเล่าผ่านทาง มุมมองของคุณโยชิกิซึ่งเป็นหัวหน้าวงแล้วก็ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่อะนะแล้วก็คุณนักร้องนำโทชิแล้วก็อีกวิดีโอที่2ก็จะเป็นวิดีโอ
ใช่
ศิลปิน 22 ท่านที่พวกเราเลือกมา แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านไปฟังกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนอันที่3ก็จะเป็นอันนี้จะคล้ายๆกับวิดีโอที่เราสลับเพลงกันฟัง แล้วก็คอมเมนต์ให้กันละกันเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสลับ 5 MV ด้วยกัน ใช่ ก็จะเป็นไง เดี๋ยวก็จะเอามาลงอีกที แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับชีส
ใช
ซึ่ง
่
อันนี้ไม่มีคำอธิบายจริงๆ คือพวกเราแค่นั่งคุยเรื่องชีส
คือพวกเราแค่มาเล่าให้ฟังว่าพวกเราชอบกินชีสอะไรบ้าง แต่คือตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะ
ใช่
เฮ้ยหรือไม่ลงวิดีโอนี้ดี เพราะมันแบบไร้สาระมาก มันแค่แบบ เฮ้ยเธอเราชอบกินชีสอันนี้ แต่ทุกคนชีส เก็ตปะก็เลยสุดท้าย
ไม่แต่ว่า มันมีความแบบ informative มากเลยนะ แบบรู้สึกพวกเราแบบว่า เออ นี่ยี่ห้อนี้ทำกับอันนี้ดีนะ แบบเอ้ยยี่ห้อนี้
ใช่ คือตอนนั้นรู้สึกมันเป็นแบบว่า
มีความแบบ คือ
วิดีโอที่พวกเราพูดด้วยความรักมากๆ แล้วก็ประสบการณ์จริงๆ รู้สึกว่า
ใช่
อยากจะแบบ เดี๋ยวจะตัดมาให้ลงกัน ตัดให้มากันให้ลง ตัดมา
ตามมาลงให้ชมกัน
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าถึงแม้ว่าจะกลับไทยแล้วนะคะ พวกเราก็ยังอัดวิดีโอตอนตีสอง
ประมาณนี้เนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ดูวิดีโอของ Channel เรามาสักพักก็จะรู้ว่าพวกเรามีเล่นเกมมากกว่าแค่ Stardew Valley ซึ่งเป็นวิดีโอที่พวกเราเป็นเหมือนแบบว่า background ของวิดีโอนี้เนาะ ก็พวกเราเนี่ยก็จะมีเล่นเกมอย่างเช่น Minecraft หรือว่า The Sims กัน ซึ่งกับ Minecraft เนี่ย อนาคตก็คงจะต้องวางทิ้งโปรเจกต์นั้นทิ้งไว้ในปี 2020 เนาะ
ใช่ แบบไม่ได้กลับเข้าไปเล่นเลย แล้วก็คิดว่าถ้าจะเล่นก็คงเริ่มใหม่
ใช
แต่ว่า
่
ก็ไม่ได้มีแพลนอะไรจริงจัง เพราะพวกเราก็แบบว่าไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้น เหมือนพวกเราก็เล่นแบบชิวๆฆ่าเวลาไปมากกว่า
ใช่ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่พวกเราเล่นก็คือ The Sims ซึ่งจำนวน hours ที่พวกเราได้ใส่ลงไปนั้นเนี่ย มหาศาลจริงๆ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่ได้ดูวิดีโอ The Sims มากกว่า1วิดีโอก็จะรู้ว่า ทุกๆอันที่เราทำล่าสุดมาเนี่ย มันเป็นการที่เราสร้างตัวละคร ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าและยิ่งใหญ่จากคนบางคน ทีนี้เนี่ย เวลาก็ผ่านไปพอสมควร พวกเราก็มีจำนวนคนที่อยากจะเพิ่ม แล้วก็ไม่ใช่แค่มีตัวละครที่อยากจะเพิ่ม ก็มีแบบว่าข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับคนเหล่านั้นที่อยากจะแบบปรับเปลี่ยนตัวละครเรา ก็เลยคิดว่าสำหรับ The Sims เนี่ยก็คงจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่พักไปก่อน แล้วก็จนกว่า Simple S จะมีตังไปซื้อภาคใหม่ของ The Sims ซึ่งเป็น Snowy Escape แล้วก็ถ้าใครที่รู้จักภาคนี้ก็จะรู้ว่ามันมีความแบบว่าญี่ปุ่นมีความแบบว่าหิมะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับแบบว่าตัวละครที่พวกเราสร้าง ก็จนกว่าจะมีภาคใหม่นี้เนี่ย ก็คงจะต้องพัก The Sims กันไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากดูนะคะ สปอนเซอร์ได้นะคะ
<laughs> โอเค ก็ ส่วนในเรื่องของคือหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะ มันจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ประมาณช่วงแบบ ตุลาแบบไม่ใช่ช่วงตุลาด้วยช่วงก่อนหน้าตุลานิดนึงอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่พวกเราลงวิดีโอกันแบบว่าแทบจะแบบวันเว้นวันเลยเนอะ
ใช
แต่ว่า
่
ช่วงหลังตุลามาก็คืออยู่ๆเงียบไปเลยเกิดอะไรขึ้นพวกเราไม่ได้เป็นอะไรไปทุกท่านก็คือพวกเรายุ่งกันมากก็คือ
อืม
นอกจากตัว ข้าพเจ้า Basic B ที่มีสอบแล้วก็มีโปรเจกต์มากมายแล้วอ่ะคุณSimple S ก็ต้องเก็บของ
ใช่ก็คือทุกคนแบบว่าช่วงตุลาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงที่ยุ่งจริงๆเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงคือทุกคนเราปีสุดท้ายในตอนนั้นเรียนมหาลัยปีสุดท้ายก็แบบมีโปรเจกต์มีงานมีสอบเหมือนกันแล้วก็ทั้งหมดนั้นบวกกับการที่แบบว่าต้องเตรียมกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงที่ยุ่งจริงๆ
ย้ายกลับมา ก็คือ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ยุ่งเรื่องเรียนอะไรขนาดนั้นอย่างเดียวไงมันมีมากกว่านั้นเนาะถ้าให้พูดตามตรงว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้พวกเราแบบว่าต้อง slow down หลายๆอย่างก็คือการที่พวกเราเนี่ยได้มีกิจกรรม หาเรื่องดีกว่าหาทำมากๆแล้วก็
หาเรื่องหาเรื่อง
ได้จัดการทำสิ่งที่เรียกว่านิตยสารซึ่งสร้างขึ้นมาปั้นขึ้นมาด้วยความรักและ passion อย่างแรงกล้า ซึ่งถ้าใครได้ดูวิดีโอ channel เรามาก่อนก็จะพอได้ยินพวกเราปลักมาเป็นเวลาแบบทุกครั้งเพราะว่า
ใช่ใช่
คือเราใช้เวลาในการ research จริงๆใช้เวลากับมันเยอะจริงๆคุณอยากจะเล่าไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างเราให้คุณผู้
ไม่ก็แค่
ฟังคร่าวๆคือทับเคราะห์
ผู้รับเคราะห์ ไม่ก็คือพอดีจุดเริ่มต้นมันมาจากตอนที่ Basic B ต้องทำงานส่งอาจารย์แล้วมันเป็นงานแบบทำ magazine ก็ทุกคนก็ใช้ Canva กันอะไรเงี้ยคือเขาแนะนำให้ใช้เว็บอื่นแหละแต่ว่า Canva มันใช้ง่าย ทำเสร็จปุ๊บพวกเราก็ตัดสินใจมานั่งทำ magazine เล่นคือพวกเราเคยคิดมาก่อนแล้วว่าเอ้ย ถ้าเกิดแบบคนเหล่านี้มาอยู่ใน magazine เดียวกันมันจะแบบสุดยอดมากๆนะพวกเราก็นั่งทำกันทีนี้พวกเราก็ทำมาแบบตั้งใจทำมากแล้วมันก็แบบทุกคืออันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าแต่ในทุกๆ issue มันดีขึ้นนะ <laughs> แบบมันสุดยอดขึ้นมันใช้เวลามากขึ้นแล้วแบบมันมีแบบการคิดเรื่องดีไซน์มันมีอะไรแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆจนแบบทุกครั้งที่เอาไปโชว์เพื่อนเพื่อนก็คือตกใจมากว่าแบบ เฮ้ยอันนี้ขายหรือเปล่า คือก็ทำฟรีอะไรเงี้ยแต่ก็
ไม่ได้ขาย
เอ้ยแต่ก็มีดีก็ดีนะก็แบบถือว่าประสบความสำเร็จประมาณนึงก็มีเพจหนึ่งชาวเอาก็
เขิน
ถือว่า ตื่นมาเปิดมาแล้วก็แบบคิดว่าตัวเองฝันอยู่ก็แบบ <laughs> ไม่ว่าตอนแรกดิฉันนึกว่า official เว้ยตอนแรกแบบ
อ๋อ โหถ้า official เช้านะ
ถือเป็น end goal แบบ success อะคืออันนั้นคือ
อืม
ท้ายสุดถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งพวกเราก็คิดอยู่เนอะว่าแบบน่าจะแบบอาจจะทำ
ใช่
Twitter เพราะว่าแบบ ชาวทางนั้นเขาก็ เล่น Twitter กันเยอะแต่ว่า
กันเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่ง passion project เนาะเพราะว่าจริงๆพวกเราก็เริ่ม YouTube เพราะว่าพวกเรา enjoy ที่พวกเราแบบพูดคุยกันแล้วก็มีหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราแค่คุยกันเฉยๆแล้วเราไม่บอกให้ชาวโลกรู้วะหรือว่าบางทีเราก็แค่รู้สึกว่าแบบการทำ YouTube มันจะได้ฝึกพูดให้รู้เรื่องบ้างได้แบบว่าทำนู่นทำนี่ดูเหมาะสมกับสายเรียน
อยากจะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็
แล้วคือก็แบบบางเรื่องที่เราพูดมาเนี่ยก็จริงๆก็น่าอัดเราก็แบบน่ากลับมาแบบเป็น time capsule เนอะมานั่งดูมันก็
ใช่ใช่ใช่คือสำคัญที่สุดทั้งหมดเนี้ยถึงแม้ว่าแบบถ้าเราไม่ได้อะไรจากนี้หมายถึงว่าไม่ได้
สนุก
skill ไม่ได้งานไม่ได้ connection ไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยแบบว่าเราได้แบบ enjoy ช่วงเวลานี้กับเธอแล้วก็ได้แบบว่า save สิ่งนี้ไว้
ใช่ซึ่งพวกเรา enjoy กันมากเลยนะปีที่แล้วก็คือ สนุกจริงๆนะตอนแรกคิดว่าแบบจะแบบทรมานเหนื่อยแบบแป๊บเดียวก็เลิกแล้วอะไรเงี้ยคือ
ใช่ไม่คิดว่ามันจะแบบถึงตอนเนี้ยจะครบปีหนึ่งแล้วอะ
ใช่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 สุดยอดจริงๆแล้วแบบตอนนั้นที่คุยกับแบบเพื่อนคุณเพื่อนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าแบบแกนี่แกแบบมี schedule มีแบบตารางการลงวิดีโออะไรเงี้ยหรอแบบบ้าเหรอฉันแบบก็มีก็พยายามจะตั้งใจให้มันแบบว่าลงครบตามเวลาที่ตั้งใจเพื่อนก็แบบ อาทิตย์หนึ่งก็ ล่มแหละ
ซึ่งจริงๆแล้วอะ
ซึ่งมันถามว่า schedule ล่มไหมล่ม
ล่มเพราะพวกเราเคยสัญญาว่าอะไรว่าแบบเอ้ยต่อให้ยุ่งแค่ไหนไม่ว่ายังไงอะทุกวันศุกร์จะลงวิดีโอ
ล่มจริงๆ เออก็คือลงแบบลงแค่แบบคลิป2วิก็ได้แบบโยสวัสดียุ่งมากไปละบายอะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะ แต่สุดท้ายพวกมันก็ไม่เกิดขึ้น
ก็คือไม่ได้ ไม่เกิดขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันอะพวกเราก็แบบได้ ลงวิดีโอค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ด้วย schedule ด้วยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็ถือว่าแบบ proud กับแบบว่าโปรเจกต์เล็กๆที่เป็นแค่ side project ของพวกเราแต่หมายถึงว่าแบบถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันจะไม่ได้แบบว่ามีอะไรบูมบามมากแต่ว่าก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่พวกเรา
ใช่ใช่ใช่
enjoy แล้วก็ ถ้าในอนาคตพวกเราสองคนเกิดแบบว่าเกลียดกันขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลักฐานว่าครั้งหนึ่งเราเคย enjoy ช่วงเวลา แล้วก็
<laughs>
<laughs> company ของกันและกันขนาดไหน
แหมพวกเราไม่เกลียดกันหรอก
เรากำลังจ้องเธอแบบว่าแรงมากตอนนี้
แต่ คือกำลังคิดถึงแบบ example อื่นๆที่แบบจะยกมาได้แต่แบบ เราไม่เทียบกับคนสองคนนั้นเนอะเออไม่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 มีอะไรไม่เทียบไม่เทียบ
อะไร คนสองคนนั้น
คนนั้นเขาเป็นมากกว่าเพื่อนไง
<laughs> โอ้ยโอเค
โอเคโอเค
ก็ประมาณนี้
ก็จบวิดีโอจบวิดีโอ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากอัปเดตให้ทุกคนแล้วก็อยากสวัสดีปีใหม่ ผู้รับเคราะห์ทุกท่านด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็หลังจากคลิปนี้ลงแล้วทุกคนสามารถ look forward กับอะไรได้บ้างก็อย่างแรกเลยที่ได้กล่าวไปก็คือวิดีโอที่พวกเราทำค้างไว้แล้วก็จะตัดแล้วก็จะลงและอีกวิดีโอนึงที่ตั้งใจจะลงก่อนอย่างคลิป X Japan นู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่พวกเราไปเที่ยว Hua Hin กันซึ่ง พวกเราในที่สุดก็ได้แบบเจอกันตัวเป็นๆเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพาทุกท่านไป
ใช่แล้วก็ได้
enjoy แบบว่าโมเมนต์บ้าๆของพวกเรากัน
ใช่แล้วก็แบบได้ในที่สุดก็วางแผน Trip แล้ว Trip ไม่ล่มก็คือตื่นเต้นมากเป็น moment ที่
ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็เดี๋ยวพวกเราจะไปพูดเพิ่มเติมนั้นในคลิปหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะมีอะไรก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม
แล้วก็ถ้าใครสนใจติดตามเราในช่องทางอื่นๆก็พวกเราก็มี Instagram เนอะ Simple S and Basic B แล้วก็อย่างที่ว่าไปก่อนอันนี้ก็คือเรื่องนิตยสารเนอะซึ่งก็มี Instagram ด้วยเหมือนกัน ชื่อJapocalypse ใช่ไหม Japocalypse SSN
จะพอก ใช่ชื่อ japocalypse.ssnbb นะคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ที่ description นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านนิตยสารที่พวกเราให้ความรักมากจน YouTube แอบแบบว่าเป็นหมาหัวเน่าไปแป๊บหนึ่ง เราจะแปะลิงก์ไปอ่าน นิตยสารทั้ง4เล่มที่พวกเราได้ออกมาแล้วเนี่ยในพินคอมเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเข้าไปให้ความรักกับหนุ่มๆด้วย
ใช่ แล้วพวกเราก็ไม่ได้จะหยุดแค่นี้นะ สี่เหลี่ยมก็คือ พวกเรายังมีแผนทำต่อไปเรื่อยๆเนอะ
<laughs> ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาตามกันจริงๆ แล้วก็ channel นี้สัญญาเลยว่าสำหรับคลิปต่อๆไปที่จะมาถึงนี้จะมีอะไรสนุกสนานมากมาย แล้วก็จะพยายามลงให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ
ใช่ ก็ แค่นี้แหละ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้ง แล้วก็ ขอบคุณค่ะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย